จากความเดิมในตอนที่แล้วเลนาร์ดนะครับได้ส่งไดอาน่าลูกของเขากับอดาลินให้วิกเตอร์ไปทำให้อดาลินไม่พอใจถึงขีดสุดแต่ทว่าเลนาร์ดและพวกของนิกก็ได้ปลอมตัวเป็นกลุ่มต่อต้านเพื่อไปขโมยไดอาน่ากลับคืนมาจากวิกเตอร์อีกครั้งโดยที่แม่ของนิกเนี่ยก็ได้พาไดอาน่าไปเลี้ยงดูที่ไหนสักแห่งและเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยดูตอนก่อนหน้าผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนและก็ใต้ description ให้นะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่ากริมในซีซั่นที่ 3 ใน EP ที่ 19 แล้วก็ 20 ได้เลยครับ ใน EP นี้เรื่องราวนะครับจะเริ่มต้นที่เลนาร์ดที่ในตอนนี้เนี่ยเขากำลังนั่งอยู่ในร้านอาหารและเขาเนี่ยก็พลางคิดถึงไดอาน่าลูกของเขาไปด้วยครับแต่เมื่อเขาเนี่ยเดินออกมาจากร้านอาหารเขาเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามีคนแอบตามสะกดรอยเขาอยู่ทำให้เขาเนี่ยหาจังหวะหลีกเลี่ยงให้คนสะกดรอยคลาดเคลื่อนกับเขาก่อนจะขับรถหนีไปได้สำเร็จ ขณะเดียวกันทางด้านของอดาลินเธอเนี่ยก็ได้มาหานิกกับจูเลียที่บ้านเพื่อขอให้พวกเขาเนี่ยช่วยตามหาไดอาน่าลูกสาวของเธอโดยที่เธอเนี่ยยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างถึงขนาดที่ขอให้นิกเนี่ยพาแม่ของเขาออกมาจากคุกมาช่วยตามหาลูกสาวของเธอไม่ว่าแม่ของนิกเนี่ยจะฆ่าแม่ของเธอไปแต่เธอเนี่ยก็ให้อภัยแค่ได้ไดอาน่ากลับคืนมาก็เพียงพอแล้ว แต่ทว่านิกเนี่ยครับก็ไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้เพราะเขาเนี่ยรู้อยู่แก่ใจว่าไดอาน่าเนี่ยอยู่กับใครและแม่ของเขาเองเนี่ยก็ออกมาจากคุกแล้วทำให้อดาลินโกรธเคืองขึ้นมาก่อนจะเดินออกจากบ้านของนิกไปเลย และหลังจากนั้นอดาลินก็ได้ไปหาเลนาร์ดและเธอเนี่ยก็โวยวายให้เขาเอาลูกของเธอคืนมาแต่เลนาร์ดเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้เธอได้ทำให้อดาลินนะครับตบหน้าเขาไปทีนึงแล้วก็บอกเขาไปว่า ช่วยฉันเพราะวันหนึ่งเนี่ยฉันจะหยุดร้องไห้ สิ้นเสียงเธอเนี่ยก็เดินจากเขาไป อีกทางฝั่งหนึ่งของเมืองครับในตอนนี้เนี่ยก็มีหญิงสาวคนหนึ่งได้เดินเลียบไปตามถนนเพียงลำพังแต่แล้วจู่ๆชายสองคนที่ขับรถผ่านเธอไปก็จอดรถขวางทางของเธอก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะฉุดกระชากหญิงสาวเข้าไปในป่าโดยไม่ฟังเสียงขัดขืนหรือห้ามปรามของเธอเลย และในรุ่งเช้าวันต่อมาในวันนี้นะครับนิกและแฮงเนี่ยก็ได้ไปยังที่เกิดเหตุของชายปริศนาสองศพที่นอนอยู่บนพื้นและสภาพศพนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยรอยมีดและก็ของติดตัวที่หายไปอีกทั้งบริเวณโดยรอบนั้นมีรอยเท้าของคน3คนรอยลากและก็หมากรุกที่ตกอยู่แต่กลับไม่มีรถหรืออะไรที่บ่งชี้ได้เลยว่าพวกเขาเนี่ยมาที่นี่ได้ยังไง และหลังจากการตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตทั้งสองรายก็ได้พบว่าทั้งสองคนนั้นมีประวัติการบุกรุกประวัติการทำร้ายและก็ข่มขืนมากกว่า1ครั้งทำให้นิกและแฮงนะครับค้นหารถที่ขึ้นทะเบียนเป็นชื่อของผู้เสียชีวิตทั้งสองต่อ ส่วนทางฝั่งของอดาลินเธอเนี่ยก็ได้ไปหามอนโดกับโรซาลี่เพื่อขอให้พวกเขาเนี่ยช่วยตามหาไดอาน่าให้หน่อยแต่พอเธอเนี่ยไม่ได้นอนหลับมานานเธอเนี่ยก็เลยหลับไปด้วยความเพลีย กลับไปที่ทางฝั่งของนิกและแฮงค์ครับในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้หมายเลขทะเบียนรถของผู้เสียชีวิตแล้วก็ที่อยู่ของพวกมันพวกเขาเนี่ยก็เลยเดินทางไปยังที่อยู่พวกนั้นก็จะพบกับน้องชายของผู้เสียชีวิตที่เป็นเหล่าเซนชลองเกอร์ทำให้นิกนะครับกดดันให้น้องชายผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าทุกอย่างที่รู้ให้เขาฟังก่อนที่น้องชายผู้เสียชีวิตเนี่ยจะเล่าให้นิกฟังขึ้นมาว่า ฉันรู้แค่พี่ชายเนี่ยไปกินเหล้ากับเพื่อนแต่ไม่รู้ที่ไหนเขาเนี่ยไม่ได้กลับมาพี่กับเพื่อนเนี่ยก็เป็นเวเซนเหมือนกันแต่ที่แน่ๆไม่มีใครเนี่ยเคยฆ่าเขาได้ยกเว้นคนแบบนาย หลังจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุรถของผู้เสียชีวิตที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้แต่ภายในรถเนี่ยกลับไม่มีอะไรเลยนอกจากขวดเหล้าแล้วก็เฟรนช์ฟราย1ชิ้นทำให้พวกเขาและจ่าวูเนี่ยไปตรวจสอบร้านฟาสต์ฟู้ดบริเวณโดยรอบให้เร็วที่สุด ขณะเดียวกันท่านลุงของวิกเตอร์หรือว่าพ่อของเอริกและเลนาร์ดก็ได้มาหาวิกเตอร์ครับเพื่อกดดันให้เขาเนี่ยรีบตามหาไดอาน่าแล้วก็นำตัวกลับมาให้ได้เพราะเขาเนี่ยต้องการเลี้ยงไดอาน่าในกำแพงนี้ไม่งั้นในกำแพงอาจแตกเป็นเสี่ยงแล้วก็เกิดการนองเลือดขึ้นซึ่งก่อนจะเกิดเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญนี้เขาจะทำทุกวิถีทางในการนำไดอาน่าเนี่ยกลับมา ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของนิกและแฮงก์กันบ้างครับในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้ภาพกล้องวงจรปิดจากจาวูที่เสาะหาร้านฟาสต์ฟู้ดบริเวณโดยรอบจนพบก่อนจะพบว่ามีเพียงแค่2ร้านที่มีเฟรนช์ฟรายลักษณะแบบที่พบบนรถผู้เสียชีวิตอีกทั้งภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นใบหน้าของหญิงสาวที่อายุแค่ 19-21 ปีขับอยู่ทำให้พวกเขาเนี่ยรีบปริ้นรูปถ่ายของเธอออกมาก่อนจะติดประกาศไปทั่วทั้งเมือง และฝ่ายหญิงสาวที่ฆ่าชายทั้งสองไปนั้นเธอเนี่ยก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายพร้อมกับเปิดกระเป๋าเงินของผู้เสียชีวิตดูก่อนจะพบว่าเงินที่มีเนี่ยใกล้จะหมดลงทุกทีทุกทีแล้ว พอได้รู้แบบนั้นเธอเนี่ยก็เลยเดินทางไปที่ร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่งพร้อมกับลองรองเท้าแล้วก็ทำทีเป็นลองกางเกงในห้องแต่งชุด แต่เธอเนี่ยกลับจุดไฟใส่กระดาษเพื่อให้เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายก่อนที่เธอเนี่ยครับจะเดินออกมาจากร้านทั้งๆแบบนั้นโดยที่มีหญิงสาวอีกคนเนี่ยเดินตามเธอออกมาด้วย ซึ่งหญิงสาวที่เดินตามเธอออกมาเธอเนี่ยก็เป็นเหล่าเซนชลองเกอร์ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต่อสู้กันอย่างดุเดือดแล้วก็เป็นเหล่าเซนชลองเกอร์นะครับที่ต้องจบชีวิตลงก่อนที่หญิงสาวเนี่ยจะรีบเดินหนีออกไปจากที่เกิดเหตุโดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่ามีผู้หวังดีเนี่ยเห็นเหตุการณ์แล้วก็โทรแจ้งตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางฝั่งของนิกและแฮงค์พวกเขาเนี่ยครับก็ได้ไปหามอนโดเพื่อพูดคุยเรื่องคดีกันบนรถเพราะดารินนะครับนอนหลับอยู่ในบ้านของเขา และระหว่างนั้นเองพวกเขาเนี่ยก็ได้รับแจ้งคดีพอดีทำให้พวกเขาเนี่ยต้องพามอนโดเดินทางไปยังที่เกิดเหตุด้วยกัน และเมื่อไปถึงนิกเนี่ยก็ได้เห็นเหล่าเซนชลองเกอร์ที่กลายร่างออกมาก่อนหัวใจจะหยุดเต้นอีกทางผู้หวังดีเนี่ยก็เห็นหญิงสาววิ่งหนีไปทางตึก ไม่นานนักจาวูเนี่ยก็เข้ามาบอกพวกเขาถึงเรื่องที่ผู้จัดการโรงแรมแจ้งเหตุเห็นหญิงสาวที่ติดประกาศอยู่ทำให้พวกเขานะครับรวมถึงมอนโดก็รีบเดินทางไปที่นั่นกันทันทีก่อนจะพบกับหญิงสาวในประกาศที่เพิ่งเดินออกมาจากโรงแรมนั้นทำให้พวกเขาทั้ง3เนี่ยก็เลยรีบทำการจับกุมเธอ แต่ทันใดนั้นเองทางฝั่งของมอนโดที่เปลี่ยนร่างออกมาระหว่างทำการจับกุมเขาเนี่ยก็ได้เห็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อทำให้เขาเนี่ยครับรีบตะโกนบอกนิกขึ้นไปว่า เธอคือกริม นิกเนี่ยครับก็เลยหันไปบอกหญิงสาวว่าเธอเนี่ยเป็นกริมเหรอฉันก็ใช่หยุดขัดขืนได้แล้วไม่มีใครเนี่ยทำอะไรเธอ หญิงสาวเนี่ยครับก็เลยตอบนิกกลับไปว่า มันเนี่ยไม่มีความหมายอะไรมันเนี่ยเป็นคำพูดก่อนที่พวกมันเนี่ยจะฆ่าฉัน สิ้นเสียงนิกเนี่ยก็พาหญิงสาวขึ้นรถตำรวจเพื่อไปพูดคุยกันต่อแต่หญิงสาวเนี่ยก็ไม่ยอมพูดอะไรทำให้นิกนะครับไม่มีทางเลือกต้องพาหญิงสาวเนี่ยไปที่สถานีตำรวจ ขณะเดียวกันทางด้านของอดาลินเธอนะครับก็ได้โทรศัพท์ไปหาวิกเตอร์เพื่อจะขอลูกของเธอคืนแต่วิกเตอร์เนี่ยก็ทำทีเป็นว่าลูกของอดาลินเนี่ยยังอยู่กับเขาก่อนจะบอกกับอดาลินไปว่า ฉันเนี่ยจะให้เธอเจอลูกแต่เธอเนี่ยต้องทำอะไรให้ฉันก่อนจำที่กริมเนี่ยเอาพลังจากเธอไปได้ไหมได้เวลาเอาคืนแล้วทำให้กริมเนี่ยมีจุดอ่อนซะ กลับมาที่ทางฝั่งของนิกและแฮงค์ในตอนนี้เนี่ยพวกเขาค้นข้อมูลจากลายมือของหญิงสาวก่อนจะพบว่าเธอเนี่ยชื่อเทลิซาลูเบลที่มีประวัติบุกรุกขโมยของแต่ไม่มีประวัติทำร้ายร่างกายครับและที่อยู่สุดท้ายของเธอก็คือสถาบันจิตเวชเมื่อ2 เดือนที่แล้วอีกทั้งในกระเป๋าของเธอเนี่ยก็เต็มไปด้วยอาวุธมีดและก็หนังสือวาดรูปเวเซนที่เธอเนี่ยวาดขึ้นมาเอง ทำให้นิกนะครับนำหนังสือภาพไปให้กับลูเบลพร้อมกับปล่อยตัวเธอออกมาก่อนที่เขากับแฮงค์เนี่ยจะพาเธอไปยังรถบ้านของน้ามาลี และเมื่อไปถึงนิกเนี่ยก็ได้นำหนังสือกริมที่อยู่ในรถบ้านออกมาให้ลูเบลได้ดูทำให้เธอเนี่ยครับตกใจมากถึงขนาดที่วิ่งเข้าไปดูข้าวของภายในรถบ้านด้วยตัวเอง และหลังจากนั้นนิกเนี่ยก็ได้อธิบายเรื่องของกริมให้ลูเบลได้รู้เพราะเธอเนี่ยไม่รู้อะไรเลยสักนิดเดียวเธอเนี่ยแค่เอาตัวรอดจากพวกมันมาก็เท่านั้นเองโดยที่ไม่มีใครเนี่ยเชื่อในสิ่งที่เธอเห็นเลย ขณะเดียวกันอดาลินเนี่ยก็ได้เข้าไปหาเลนาร์ดเพื่อขอให้เขานะครับยกโทษที่เธอเนี่ยเคยตบหน้าและเธอเนี่ยก็ได้พักอาศัยอยู่กับเขา ส่วนทางฝั่งของนิกเองเขาเนี่ยก็ได้พาลูเบลมาพักที่บ้านของเขากับจูเลียตเพราะลูเบลเนี่ยไม่มีที่ไปไม่มีเงินและนิกเองเนี่ยก็ต้องการสอนเรื่องของกริมให้เธอได้รับรู้ด้วยก่อนที่ EP ที่ 19 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 20 กันเลยนะครับและใน EP นี้เมื่อจูเลียตนะครับได้ฟังเรื่องราวของลูเบลจากนิกเธอเนี่ยก็รู้สึกว่าการที่ให้เด็กผู้หญิงที่เพิ่งฆ่าเวเซนไป3คนแล้วก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของเธอเนี่ยมาอยู่ในบ้านมันเนี่ยก็ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดไม่น้อยเลยแต่จูเลียตเนี่ยก็ยอมตามใจนิกแล้วก็ให้ลูเบลนะครับได้อาศัยอยู่ในบ้านไปก่อนอยู่ดี ขณะเดียวกันหญิงสาว4คนเนี่ยก็ได้ทำการโจรกรรมร้านเสื้อผ้าแบรนด์เนมแห่งหนึ่งแต่หนึ่งในหญิงสาวทั้ง4เนี่ยก็ถูกรปภ.จับได้ครับทำให้หญิงสาวอีก3คนเนี่ยรีบหนีออกมาจากร้านเสื้อผ้าก่อนจะกลับไปหาผู้ชายคนหนึ่งเพื่อวางสิ่งของที่ขโมยมาได้ให้เขาเนี่ยได้เห็น และหลังจากนั้นหญิงสาวที่ถูกรปภ.จับได้เนี่ยก็กลับมาที่บ้านและชายหนุ่มเนี่ยก็พาเธอขึ้นไปบนห้องพร้อมกับบอกเธอว่า เธอเนี่ยทำพลาด สิ้นเสียงชายหนุ่มเนี่ยก็กลายร่างออกมาก่อนจะใช้ปากดูดกลืนเลือดของเธอจนหมดตัว กลับมาที่ทางฝั่งของลูเบลในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายกลางดึกทำให้เธอเนี่ยครับรีบเก็บข้าวของออกจากบ้านของนิกไปแต่นิกเนี่ยก็ดักรอเจอเธออยู่หน้าบ้านเธอเนี่ยก็เลยถามเขาว่า ทำไมคุณเนี่ยถึงช่วยฉัน นิกเนี่ยก็เลยตอบเธอกลับไปว่า พอเราเนี่ยเหมือนกันบางอย่างที่เธอได้เห็นแต่ฉันเนี่ยไม่ได้เห็นเราเนี่ยช่วยกันได้นะ สิ้นเสียงนิกเนี่ยก็ได้คืนหมากรุกที่ตกในที่เกิดเหตุให้กับเธอแล้วก็เดินเข้าบ้านไป พอถึงรุ่งเช้าในวันต่อมาในวันนี้นะครับนิกเนี่ยก็ได้โทรศัพท์หามอนโดกับโรซาลี่เพื่อขอให้พวกเขานะครับแสดงสิ่งที่เคยทำกับจูเลียตให้ลูเบลเนี่ยได้เห็นซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ตอบตกลงและนิกเนี่ยก็ได้พาลูเบลไปหาพวกเขาแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อมอนโดกับโรซาลี่นะครับโวพร้อมกับอธิบายให้ลูเบลได้เห็นลูเบลเนี่ยก็มีท่าทีสงบลงและต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆจากนิกมากขึ้นกว่าเดิม ระหว่างนั้นเองนิกเนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์แจ้งเหตุที่พบศพถูกฝังอยู่ในเขตอุทยานทำให้นิกและแฮงค์นะครับรีบเดินทางไปที่เกิดเหตุโดยที่ลูเบลเนี่ยก็ขอติดตามพวกเขาไปด้วยเพื่อจะเรียนรู้คดี ขณะเดียวกันอดาลินนะครับก็ได้ไปพบกับทนายเพื่อติดต่อหาของของแม่เธอที่เก็บเอาไว้ครับทำให้เธอเนี่ยได้รับกุญแจโกดังเก็บของของแม่เธอมาในที่สุด กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และลูเบลพวกเขาเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะพบว่าเป็นศพของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีสภาพเหมือนถูกดูดเลือดออกไปจนหมดตัวแล้วก็ถูกห่ออยู่ในถุงเสื้อผ้าอีกทั้งรอยเจาะบนใบหน้าของเธอนั้นมันเนี่ยก็เป็นรอยที่เกิดจากเวเซนอย่างแน่นอน หลังจากนั้นนะครับพวกเขาทั้ง3เนี่ยก็ได้เดินทางไปที่รถบ้านของน้ามาลีเพื่อเปิดหนังสือกริมแล้วก็หารายละเอียดที่คล้ายกับร่องรอยบนตัวเหยื่อก่อนจะพบว่ามันเนี่ยคือเลเบนซาวเกอร์ลักษณะของมันเนี่ยคล้ายกับไลอันเด็กฝึกงานเมื่อตอนนั้นไม่มีผิดและพวกมันเนี่ยมักจะใช้ความกลัวข่มขู่ให้เหยื่อเนี่ยทำตาม ระหว่างนั้นเองจาวูเนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาหานิกก็จะบอกเขาถึงเรื่องของเหยื่อที่กลายเป็นศพนั้นมีประวัติลักเล็กขโมยน้อยและเมื่อเร็วๆนี้เธอเนี่ยก็ถูกจับได้ที่ร้านเสื้อผ้าทำให้เขาเนี่ยครับบอกให้จ่าวูเนี่ยค้นหาคดีปล้นที่ร้านหรูโดยเน้นไปที่หญิงสาว และหลังจากวางสายลูเบลเนี่ยก็ให้นิกและแฮงค์ดูซิกบาร์ในหนังสือกริมครับพร้อมกับบอกพวกเขาขึ้นมาว่า พ่อแม่บุญธรรมของฉันได้ถูกมันฆ่าฉันเนี่ยหนีมาไม่งั้นเนี่ยมันคงฆ่าฉันไปแล้วฉันเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นใครเห็นแค่นั้น สิ้นเสียงลูเบลเนี่ยก็ขอพวกเขาตามไปสืบคดีด้วยเพราะเธอเนี่ยต้องการเรียนรู้เวเซนให้มากกว่านี้ และเมื่อพวกเขาทั้ง3นะครับไปถึงบ้านอุปการะเด็กก็ได้พบว่าเหยื่อเนี่ยเป็นเด็กสาวที่น่ารักและก็มีประวัติหางานมากมายแต่ไม่มีที่ไหนเนี่ยรับเธอเลยสักคนทำให้พวกเขาเนี่ยครับไปหาเพื่อนสนิทของเหยื่อเพื่อว่าเธอเนี่ยจะรู้เรื่องของเหยื่อมากกว่านี้ ซึ่งระหว่างนั้นลูเบลที่นั่งรอพวกเขาอยู่ในรถก็ได้เห็นเพื่อนสนิทของเหยื่อที่เผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาก่อนที่นิกและแฮงนะครับจะเข้าไปคุยกับเธอแต่เพื่อนสนิทเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรของเหยื่อมากนักเสมือนว่าเธอเนี่ยกำลังโกหกอะไรบางอย่างอยู่ และเมื่อนิกกับแฮงค์นะครับได้เดินขึ้นรถมาลูเบลเนี่ยก็ตัดสินใจเดินลงจากรถเพื่อไปคุยกับเพื่อนสนิทของเหยื่อจนเพื่อนสนิทของเหยื่อนะครับพูดออกมาด้วยความกลัวกิมว่า เธอเนี่ยพบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อดอนน่าเธอเนี่ยเจอกันที่จัตุรัสโอไบอันแล้วก็สัญญาว่าจะให้เสื้อผ้าหรูๆและที่อยู่กับเธอ สิ้นเสียงนิกและแฮงค์เนี่ยก็วิ่งมาห้ามลูเบลเอาไว้ หลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยก็ได้ไปที่สถานีตำรวจแล้วก็เจอเข้ากับภาพถ่ายในกล้องวงจรปิดที่ติดหน้าของเหยื่อเขาพอดี ซึ่งจากการแต่งตัวของเธอนั้นมันเนี่ยก็ไม่ต่างจากการที่มีคนเก็บเหยื่อมาเลี้ยงแล้วก็จับแต่งตัวแล้วก็สอนให้ลักขโมยของเพื่อทำงานให้ได้สัก 2-3 หมื่นดอลลาร์ต่อสัปดาห์และการที่เหยื่อเนี่ยถูกฆ่าก็อาจจะเป็นเพราะเธอเนี่ยทำพลาดถูกรปภ.จับได้อีกทั้งพวกเขาเนี่ยคงกำลังหาคนมาแทนที่เธอด้วย ขณะเดียวกันทางฝั่งของอดาลินเธอเนี่ยก็ได้ไปที่โกดังเก็บของของแม่เธอแล้วก็ค้นหาหนังสือยาในหีบไม้ใบหนึ่งแต่เธอเนี่ยพยายามเปิดมันเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกจนกระทั่งเธอเนี่ยพยายามใช้กระจกที่แตกเป็นเสี่ยงๆทุบหนังสือจนเลือดของเธอเนี่ยหยดลงไปบนหนังสือและมันเนี่ยก็เปิดออกมาให้เธอได้เห็น กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และลูเบลทั้ง3คนนะครับนั่งอยู่ในรถแล้วก็เฝ้าดูผู้คนที่เดินผ่านไปมาที่จัตุรัสโอไบอันเพื่อหาคนที่มีลักษณะคล้ายกับดอนน่าเหมือนที่เพื่อนสนิทของเหยื่อเนี่ยบอกและพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับคนคนหนึ่งแต่ถ้าผู้หญิงที่พวกเขามองไว้เนี่ยยังไม่ลงมือพวกเขาเองเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ ทำให้ลูเบลนะครับหยิบแก้วน้ำแล้วก็เศษเหรียญลงไปจากรถแล้วก็ทำทีเป็นขอเศษเหรียญจากคนแถวนั้นและเธอเนี่ยก็ไปหยุดอยู่หน้าผู้หญิงที่พวกเขาเนี่ยสงสัยซึ่งผู้หญิงคนนี้นะครับก็คือดอนน่านั่นเองและดอนน่าเนี่ยก็สนใจลูเบลเป็นอย่างมากและเธอเนี่ยก็ชักชวนให้ลูเบลไปกับเธอ แน่นอนนะครับว่าลูเบลเองเนี่ยก็เดินตามเธอไปอย่างเต็มใจทำให้นิกและแฮงค์เนี่ยคลาดสายตาจากลูเบลไปแล้วก็เห็นแค่เลขทะเบียนรถเท่านั้น หลังจากนั้นนิกเนี่ยก็รีบโทรศัพท์ติดต่อเจ้าหน้าที่ให้หารถทะเบียนของดอนน่าให้ไวที่สุดเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้รู้ว่าดอนน่าเนี่ยพาลูเบลไปที่ไหน ส่วนทางฝั่งของลูเบลเธอเนี่ยครับก็ถูกดอนน่าเนี่ยพามาที่รังของเธอซึ่งภายในนั้นเนี่ยก็มีหญิงสาวอีก2คนและก็ผู้ชายที่ชื่อว่าเคนที่เป็นคนดูแลที่นี่ และเคนนะครับค่อนข้างถูกใจลูเบลเป็นอย่างมากเพราะลูเบลนะครับมีหน้าตาที่ดีทำให้เขาเนี่ยสั่งให้หญิงสาว3คนจับลูเบลเนี่ยแต่งตัวเตรียมให้พร้อมเพื่อที่จะทำงานต่อไป ส่วนทางฝั่งของนิกและแฮงค์พวกเขาเนี่ยก็ได้ที่อยู่ของเลขทะเบียนรถดอนน่ามาเรียบร้อยแล้วพวกเขาเนี่ยครับก็เลยรีบเดินทางไปยังที่อยู่นั้นแต่ก็ปรากฏว่าไม่มีใครเนี่ยอยู่เลยสักคนเดียวแต่ภายในห้องเนี่ยมีที่คลุมเสื้อเหมือนที่คลุมเหยื่อรายแรกแล้วก็มีใบเสร็จค่าไฟของสถานที่อื่นอยู่อีกทำให้พวกเขาเนี่ยครับรีบเดินทางไปตามที่อยู่บนใบเสร็จนั้นกัน กลับมาที่ทางฝั่งของลูเบลในตอนนี้นะครับเธอเนี่ยก็ถูกจับแต่งตัวแล้วก็ใส่ส้นสูงจนสวยสดงดงามทำให้เธอเองเนี่ยก็เล่นไปตามน้ำแล้วก็พยายามหาทางออกไปจากที่นี่แต่เคนเนี่ยก็ไม่ยอมให้เธอไปที่ทั้งเคนเนี่ยก็ยังบอกเธอว่าคืนแรกเนี่ยเธอต้องอยู่กับเขาในห้องนอนทำให้เธอเนี่ยจำต้องเดินตามเคนเข้าห้องนอนไปโดยที่หญิงสาวอีก3คนเนี่ยก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาลงไป จังหวะนั้นเองลูเบลเนี่ยก็ได้ต่อยเข้าไปที่หน้าของเคนเขาเนี่ยก็เลยเผยร่างที่แท้จริงให้เธอได้เห็นและลูเบลเนี่ยก็วิ่งหนีออกมาก่อนจะพบว่าดอนน่าเองเขาเป็นเวเซนด้วยเหมือนกันทำให้เธอเนี่ยครับต้องต่อสู้เอาตัวรอดจากดอนน่าแล้วก็เคนไปพร้อมๆกัน ขณะนั้นนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้มาถึงพอดีทำให้นิกนะครับยิงปืนปิดชีวิตของเคนลงส่วนลูเบลที่ถูกดอนน่ากัดที่แขนไปทีนึงเธอเนี่ยก็ได้หยิบมีดขึ้นมาก่อนจะแทงเข้าไปที่คอของดอนน่าจนดอนน่าเนี่ยเสียชีวิตลงคาที่ก่อนที่ลูเบลนะครับจะวิ่งเข้าไปดูอาการของหญิงสาวอีก2คนที่นั่งหวาดกลัวอยู่ที่มุมห้องและนิกกับแฮงค์เนี่ยก็ได้พาทั้งหมดออกจากที่นี่เป็นอันจบคดีอย่างสวยสดงดงามครับ และเมื่อนิกนะครับได้กลับมาถึงบ้านเขาเนี่ยก็กังวลเรื่องลูเบลมากเพราะเขาเนี่ยกลัวว่าลูเบลจะพาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายมากกว่าเดิมแต่ลูเบลเนี่ยก็เข้ามาบอกเขาว่า ฉันเนี่ยขอโทษที่ทำพลาดไปแต่ฉันเนี่ยจำเป็นต้องเรียนรู้มากกว่านี้ฉันหวังว่านายเนี่ยจะยังอยากที่จะสอนฉันนะ นิกนะครับก็เลยตอบเธอกลับไปว่า ทำไมเราเนี่ยไม่คุยกันพรุ่งนี้เช้าล่ะ สิ้นเสียงลูเบลนะครับก็ได้เดินกลับเข้าห้องของตัวเองไปแล้วก็เขียนเวเซนที่เธอได้เห็นในลงในสมุด และขณะเดียวกันก็ได้มีชายวัยชราคนหนึ่งได้ไอออกมาอย่างแรงผมกลับมองไปที่กุญแจที่มีลักษณะคล้ายกับกุญแจที่น้ามาลีเนี่ยให้นิกมาก่อนที่ EP ที่ 20 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องกริมในซีซั่นที่ 3 ใน EP ที่ 19 แล้วก็ 20 ครับด้วยความคิดเห็นของพวกเรานะครับหลังจากที่ได้ดู 2 EP นี้พวกเรานะครับรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยครับที่เห็นกิมโผล่มาอีกคนแล้วและเรื่องราวที่ต้องคึกคักแล้วก็เข้มข้นมากกว่าเดิมแน่ๆและดารินนะครับจะทำยังไงกับนิกต่อไปและเธอเนี่ยจะทำสำเร็จไหมและลูเบลเนี่ยจะทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่าและชายชราในฉากจบนั้นเขาเนี่ยเป็นใครกันแน่หรือว่าจะคือกิมอีกคนและแม่ของนิกกับไดอาน่าเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาติดตามลุ้นไปพร้อมๆกันได้ใน EP ถัดๆไปเลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปพวกเราเนี่ยก็ขอประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือที่ตอนนี้นะครับทางช่องของพวกเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกเราสปอยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ